เราจะพาแม่มานั่ง ชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ที่ส แมนป่ะเออตื่นเต้น เฮ้ย
ผมย้ายที่กัน
เฮ้ยตอบอยากกระดุกกระดิก ยังทำใจไม่ได้เว้ย
เฮ้ยมันแกว่งว่ะทุกคนดูดิ เนี่ย มันก็เสียวๆตูดดีนะ ข้างหลังที่หันไปดูสิสวยแม่น้ำน่ะนะ
โอ้หันบ่ได้
นี่นะครับพาคนแก่ครับ พาคนแก่มาขึ้น ชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
มีเด็กตื่นเต้นอยู่เนี่ย
มีครบเลยนะครับเนี่ยมีคนแก่คนพิการแล้วก็มีเด็กนะครับในวันนี้ มีคนอ้วนด้วยครับเป็นเบาหวาน มีครบเลยครับวันนี้
กูเดินโยกมันก็จิกโก shows มันก็จิกโก clothes like a จิกโก yo.
แล้วคุยก่อน
นี่ครับคนที่ตื่นเต้น
สวรรค์กับ
นะ
ชิงช้ามาหมุน
เหรอคะ โอ้โห มีคนตื่นเต้นหนึ่งอัตราทุกคน เฮ้ย นี่นี่ หมอปลามีรัตนา เธอมีอะไร ลินดา <laughs>
เฮ้ยในกล้องสวยมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ฟ้ากล้องข้างหลังอ่ะ
อ้าว
สัมผัสมา
แม่รู้ไหมว่าเรามาทำไม เราจะพาแม่มานั่ง ชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ที่ส แมนป่ะ
ถ้าเราแกล้งแม่ให้แม่ขึ้นคนเดียวทำไงวะ
เออ ให้แม่ขึ้นคนเดียวนะ
อยู่งานวัดน่ะอยู่งานวัดแกก็ตีวิวเด้เอออันนี้มัน
ลองดูปะ เออ อันนี้มันไม่เหมือนงานวัดนะคุณยาย
เป็นเป็น อันนี้ปูอันนี้ปู
มัน
พูดพูดจะเสียเลย
ของชิงช้าสวรรค์
พูดจะเสียเลยงานวัด
มันมันไม่เหมือนชิงช้างานวัดเหมือนที่เธอขี่ตอนสมัยสาวๆนะ
อันนี้มันปูปูชิงช้าสวรรค์
มันนี่คือแม่แม่กับฮาเล่ยังไม่เคยขึ้นเนาะแต่ฟ้าน่ะเคยขึ้นตอนอยู่อังกฤษเนาะฟ้าเคยขึ้นเอ่อของมีลอนดอนไอกับลิเวอร์พูลไอนะคะ
ไม่เคยขึ้นแต่งานวัดนั่นแหละ
ก็อยากพาแม่กับฮาเล่มาลองดูว่าเป็นยังไงไปหาทุกคน อ่ะกลัวกลัวปลาหนูกลัว
แล้วบอกอยากเล่น
เออไหนว่าอยากเล่นไง
ก็แมงมุมยักษ์ก็มี
อ่ะ
แมงมุมใหญ่
อ๋อเหรอ ชิงช้ายักษ์นะทุกคนเดี๋ยวจะพาแม่กับฮาเล่
<laughs> ดังเจ็บ
ไปขึ้นคนท่านทาน
บอกราคาหน่อยบอกราคา
คนพิการได้สองร้อยนะคะได้ลดห้าสิบบาท
เด็กร้อยห้า
เด็กร้อยห้าสิบบาทนะคะ
คนแก่สองร้อยห้าสิบ
คนเฒ่าสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
คนอ้วนก็สองร้อยห้าสิบ
คนอ้วนกับสองร้อยห้าสิบคุณเสียเปรียบมึงแล้วตอบกันนั่น
เออ
แปดร้อยห้าสิบเนี่ย
พอกันเลย
ทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบบาททั้งหมด
สี่คนเนี่ย มันอาจมันอาจจะมีราคาหน่อยนะทุกคนเพราะ
เนี่ยนะ
ให้แม่ถ่าย
ทั้งหมดสิบนาที
สิบนาทีแม่
อุ้ย นานอยู่นะ
เขาบอกว่าสามรอบพี่เขาบอก
สามรอบตื่นเต้น
ผมอ่ะอืมกระเลงตองแตง
ผมอ่ะ อืมกะละเลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอ่ะ
ชอบความจัดสองแสง
กำลังตั้งแต่งท่านน้อยใจไอ้ เราทำงานอยู่ที่นะ อู้ติดแอร์อย่างดีแล้วพี่น้องดูเย็นเจี๊ยบเลย
เออ
ตื่นเต้นอู้เสียวอ่ะ
มองดูข้างล่าง
ต้นเต้นอีมาลอนต้นเต้น
โอ
นึกไห้
ยถ้าจะขนาดนี้
อุ้ยอุ้ยข้าง อุ้ยอุ้ยข้างอุ้ยเสียว
ไม่เขาเลื่อนลงมาเอ้ยทำไมเขาเอาเราขึ้นมาก่อนนะ
เขาจะเขาจะเขาจะทิ้งคนแก่ไว้นี่มั้ง
เออ
เว้ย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 ข้างที่สุด
ก็เขาเอาคนขึ้นไง
เสียว
แม่มันต่างมันต่างจากที่แม่นั่งชิงช้าสวรรค์ในวัดยังไง
โอ้ต่างเลยเนาะริ้วๆเลยสมัยงานวัดตอนนั้นแม่เป็นสาวน่ะเคยเคยนั่งตอนเป็นสาว
เออ
กันเร็วๆ
เอาเร็วๆแม่
มันโยกมันโยก
วิววิวอยู่นี่
เยอะ
เดี๋ยวมันโยก
แม่ไม่ไกล
เร็ว
เอาเร็วๆ
กูไม่กล้ากระดุกกระดิก เว้ยอย่าอย่าเพิ่งให้กระดุกกระดิกนะ เดี๋ยวนะ
มาเร็วๆเปลี่ยนที่
เดี๋ยวต้อง
มันสามรอบอยู่มันสามรอบอยู่
แม่เปลี่ยนที่เร็ว
เอ้ยเดี๋ยวกันดิให้มันหยุดก่อนดิ
มันเสียวอ่ะ
เอ้ยอย่ามอง
อย่า
ๆอะไรวะเนี่ย
อันนี้ลงหรือขึ้นนี่
เฮ้ยเราอยู่สุดๆแล้วนะ
อุ้ยว้าว
อุ้ยโอ้โหสูงมากอ่ะ
อุ้ยแม่สูงมากอ่ะ
โอ้แม่ดูข้างล่างดิ
โอ้ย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 อะไรอย่าร้องดูอย่าตกใจ กูไม่กล้ากระดุกกระดิกเว้ย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์โอ้ คุณพระคุณเจ้าเออช่วยด้วย
โอ้ยวิวสวยมากเลยทุกคนดูดิ
คุณพระพุทธไอ้ตั้มมึงอย่าขยับ
อะไรแค่กระจับมันนี่เอง
อย่าขยับ
ป้าดูหน้าแม่มันก่อนดิ
ไหน
แข็งหมดแล้ว
ไม่กล้ากระดุกกระดิกเลยพี่น้องโอ้ยเงี้ยวแตกแล้วน้องกลัวดิเนาะ
อ่ะถ่ายรูปให้อ่ะหนึ่งสองฟ้าหนึ่งสองสาม มันก็เสียวๆตูดดีนะ
โอ้ยเสียวว่ะว่ะ
ฉันน่ะไม่เคยขึ้นชิงช้าสวรรค์ฉันเกลียดความสูงมากตอนไปงานวัดอะ
ใช่เออแม่เสียวอ่ะ
งานวัดอะโคตรเกลียดเลยเพราะเลยว่ามันมีแค่ลูกกรงไงแต่ครั้งนี้มันมีแบบว่ากระจงกระจกแบบ อุ้ยไม่ใช่กระจกด้วยแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงจะไปใกล้ประตูเลยเด้อเดี๋ยวมัน
ป้าขยับขยับมานั่งกับฉันนี่
นั่งนั้นอ่ะไม่ได้ไม่ได้กำเกินกันไม่งั้นมันจะกระโดด
ป้ากระโดดมานั่งกับฉันนี่
มันจะได้กึ่งกลางกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นแหละ
เฮ้ยนั่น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 
เลื่อนลงแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยจะต้องทำใจไม่ได้เว้ย
เฮ้ยมันแกว่งว่ะทุกคนดูดิ เนี่ยข้างหลังที่หันไปดูสิสวยแม่น้ำน่ะนะ
เออหันบ่ได้
อุ้ยสวย
ไม่ ไม่อยากหัน
เออ
ไม่อยากมึงอย่าขยับดิ
นี่ทุกคนดู
ไม่ไม่ไม่
เรามาอยู่จุดสูงสุดแล้วนะคะทุกคน
โอ้โห
แล้วเรากำลังจะลงอีกแล้วเมื่อกี้เราอยู่สูงสูง
เฮ้ย เออ กันเลย ลงมาขาอ่อนเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเราถ่ายของปลาแล้วเดี๋ยว
เอาไอ้ไอ้เอาก็ห้องมาฉีดมือให้นะ
อ่ะโอ้ใช่ไหมป้า
อืม
โอ้เราไปอยู่จุดสูงสุดข้างบนเลยนะนู่นนู่นนู่น
นู่นน่ะ
เอาเราไปค้างไว้ข้างบนน่ะ ไป
ไปตามแม่ไปย้อนไป
ไป
นู่นให้พี่เขานู่นให้พี่เขานู่นลูก
ยายขาอ่อนนะนี่
เออให้พี่เขาตัดก่อนรอก่อนรอ เดี๋ยวป้าถ่ายอยู่ข้างล่างนะถ่ายยายกันเล่นๆนะ
มาเล่นม้าหมุน <laughs> ก็นานๆทีเนาะพามาเปิดหูเปิดตา อยู่แต่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเป็นปีแล้วนะ
ใช่
เพิ่งจะออกมาเนี่ย นู่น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 อยู่ข้างบนหน่อยชั้นสอง เดี๋ยวมันหมุนมาเดี๋ยวก็น่าจะเห็นนะทุกคนนะ
พอมีหลานเท่านั้นแหละหลานจะทำอะไรคือยอมหมด บอกเลย ใช่ไหม ฮาเล่
ไปแล้วไปกลับบ้านกัน
มันเสียวสลังวูบวูบเลยอะ
อ่า
เสียวลงไปหอดตูดหอดผู้ดัก <laughs> วาบวาบ
เอาละค่ะ ทุกคนคลิปนี้ก็พาคนแก่มารีแลกซ์นะ
อย่าลืม อย่าลืมยัง ปัก ปัก ปัก
ด้วยนะคะ